ความจำนงให้การสนับสนุนในการก่อสร้างในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก จนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2541 ซึ่งเป็นวันวางศิลาฤกษ์ มียอดเงินที่ได้รับจากการบริจาคทั้งสิ้น 1,360,000 บาท ในส่วนที่ยังขาดอยู่ ทางหน่วยได้เชิญชวนข้าราชการ พ่อค้าคหบดี และประชาชนทั่วไป ที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสมทบเรื่อยมา รวมทั้งการจัดหารายได้อื่นๆ รวมเป็นเงินประมาณเกือบ 2 ล้านบาท ต่อมาเมื่อวันเสาร์ที่ 24 ตุลาคม 2541 หน่วยได้มีพิธีอัญเชิญรูปเหมือนพระยอดเมืองขวาง ขึ้นประดิษฐานบนแท่นอนุสาวรีย์ โดยพระท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นประธานประกอบพิธี และในเดือนพฤศจิกายน 2541 หน่วยได้กราบบังคมทูลเชิญพลเอกหญิงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จเป็นองค์ประธานประกอบพิธี เปิดอนุสาวรีย์พระยอดเมืองขวาง ในวันพฤหัสบดีที่ 11 กุมภาพันธ์ 2542 ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ของทุกปี ชาวค่ายพระยอดเมืองขวาง ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของพระยอดเมืองขวาง และพระมหากรุณาธิคุณของพลเอกหญิงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ของทุกปี ชาวค่ายพระยอดเมืองขวางได้ร่วมกันจัดกิจกรรม เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของพระยอดเมืองขวาง และพระมหากรุณาธิคุณของพลเอกหญิงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งได้เสด็จเป็นองค์ประธานเปิดอนุสาวรีย์พระยอดเมืองขวาง เพื่อสถิตความทรงจำของทุกคนตลอดไป
เมืองขวางชายชาญยอดนักสู้เพื่อให้ไทยอยู่ดำรงคงไป ยอมเสียสละเพื่อเอกราชอธิปไตย สู้จนสุดใจหากผู้ใดรุกรานเข้ามา ปกป้องแผ่นดินของไทยด้วยความกล้าหาญปราบอริพานขจัดเสียน้ำนานา รักษาด้วยชาติเทิดศาสตร์มหาราชา ไทยกล้าปีชาประจันทุกวันคืน จนถึงคราวเคราะห์กรรมนำเข้า ต่างชาติรุมเรา รับโทษต้องกำ ท่านก็หยัดยืนจนเหนือหัว วีรกรรมกล้าหาญ สร้างอนุสาวรีย์ของชายชาญพระยอดเมืองขวางสมนามชายชาติช้างงาม